ไหม
อ๋อเดี๋ยวมันบ่
ค่ะสวัสดีค่ะ ในช่วงที่พักเบรก
ดึงมา
ไอ้
ดึงมาดี
พ่อเพิ่นก็สิสอนลูกขับรถค่ะ
นี่ให้มันตรงเข้ามาดี มันจะขึ้น มันจะขึ้นหน้าจอดี ดึงมา
ไหนเข้ามาดิดูบอก
บ่ดึงมามันสุด
หัดขับให้เก่งให้คล่อง
สุดแล้ว
สุดแล้วอะ
สุดแล้ว
สุดแล้ว เอาเอาเบรกลง นี่นี่กดปั๊บเออนี่ถ้าเบรกลงมันคือจะไฟอย่างบ่มี เอาเท้าออกจากเบรก ถ้าเป็นเกียร์ถอยมันจะถอยเอง
เอ้ยเตอเตอเตอ
เอาเอา
เอาอันนี้มันคือ
เตอไปหน้า
อันนี้เดิน
ไปนะ
เด้นั่น
หน้าถอยนี่คืออา
ดีอีพ่อเราบอกเพลงดี
อันนี้ดี ดีเดินหน้า
อีพ่อเราบอกเพลงดีนะเมื่อกี้
อา
อย่าอย่าฟ้าวเหยียบแรงเด้อ
นี่อาคือได้ยินเสียงเอาหน้าจอคือว่าติดหรอก
ได้ยินเสียงตืดตืด
ตอนนี้
มาหลังตืดตืด
อ่า ผู้ถือ
นอนหน้าจอคือว่าติด
กล้องก็บ่กล้าหายใจ
หน่อย
เบิ่งกระจกนำเด้อกระจกข้างกระจกหลัง
เบาเบาเบาๆ
เขาหากันเลยนะ
เอาเปิดใส่นี่คือว่าติด มองกระจกหลัง ซ้ายขวา
นี่แม่อันนี้แม่นี่แม่
คือว่าติดทำไมไม่ติดอ้าว
ใช่ไหม
แสดงว่า
เขาปิดเปิดไปวะรถ
หรือไม่รัดเข็มขัดรัดเข็มขัดก่อน
พี่บอก
ถ้าเฮาพี่จอดปุ๊บไอ้เบรกเบรกไฟฟ้ามันจะติดเองมัน มันจะ safety เฮาการรถไหลมั่งอะไรมั่ง
มาเขาลองปิดไหมปิดตั้งไหนก่อนเอา
อย่าอย่าเบรกอืม
เอาตั้งแต่ทำไมทำไม
เดี๋ยวจะฝากว่ามันขึ้นก่อนครับอย่าเบรกติดโอเคมาแล้ว
อย่าใช้งานอุปกรณ์นี้อย่างนั้น
ขณะขับรถ เอา
อันนี้มาแล้วไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธไม่ติดบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาออกก่อน
อ่า เอาไปบัดนี้ค่อยๆ
อาเนาะอา
อ่า นี่ได้ยินเสียงนี่คือ นี่เห็นปะอ๋อ นี่คือกล่องรอบคันตัวนี้กดดิหาหาไปดูไทยคุณเขาจะถอยหุ่นเอาถอย เบรกก่อน เบรกมือลงครับไป ยกเท้าออกจากคันเร่งเออจะถอยไปเองมองซ้ายขวากระจก
อืม
ตาหางตาใส่หางตาชำเลืองไปนำ
สิ สิเลี้ยวทางใดก็คือต้องหันพวงมาลัยไปอีก
นี่คือเบรกฉุกเฉินถ้าบ่นี้บ่กดปั๊บมันจะเบรกกึกเอง
อืม
อ่าค่อยๆถอยเบิ่งท้ายท้ายรถเด้อ
พอดีถอยบ่มีหยังดอก
นะขึ้นหน่อยหนึงลูกมันไปไกลพุ่นเออถอยไปอีกถอยไปอีก
ถอยถอยแล้วพอดีนี่เลี้ยวนี่
ถอยไปอีกพอพอไปเรื่อยๆถอยไปอีกถอยไปถอยไป
อ่า
พอแล้วนี่หักเลี้ยวหันนั่นหักได้เยอะ
ยังห่างอยู่
พอแล้วพอแล้ว
เออ ไปเลยหัก
เกียร์ดีไปโยกไป ยกเท้าออกจากกันไปค่อยๆแตะคันเร่งไปเกียร์ออโต้มันจะไปเองของมันแต่เฮายกออกยกเท้าออกจากเบรก
ไปเข้าซ่องกลางนั่น
นี่บอก
เออ
บ้าแคบ
ไปที่อะไรไปที่ไปที่
เออเอาไปสั่น เวลาไปสอบไปขับขี่มันสิมีถอยเข้าซองเด้
พวงมาลัยจับถูกวิธีคือประมาณนี้ ไปตีนเท้าเลียเบรกเลียคันเร่งไปนิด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 ไปค่อยๆไป
สิไปไสจั่งว่าซั้น ออกข้างนอกซั้นบ่
อืม
อืม
แต่ว่าออกข้างนอกบ่เป็นเนี่ย
ฮ้วย
ขับแต่อยู่ในโดมออกรถมาเพื่อขับแต่อยู่ในโดม
เดี๋ยว มอ เดี๋ยวไปถนถนนสี่เลนบ้านเฮาอะถนนยามมื้อเช้ามันจะบ่ค่อยมีรถเดี๋ยวจะพาออก
ก็เท่านั้นตั่ว ฮ้วย หายใจก่อนเด้อ
สามสิบเมตรก่อนจะถึงทางเลี้ยว
ถ้าจะทางไหนทางนี้บอก
เออสามสิบเมตรก่อนจะถึงทางเลี้ยว คุณต้องเปิดไฟเลี้ยว นี่คือหนึ่งในใบขับขี่ในการสอบใบขับขี่ก่อนจะถึงไฟแดง
อย่าเลี้ยวจ้อเด้อเบิ่งซะก่อน
คือทางเลี้ยว กี่เมตรคุณต้องเปิดไฟเลี้ยวเออ
มึงรถก่อน
อืมไปเบิ่ง
ไปอีก
หยับไปเบิ่งข้างนอกพู้นเออกะระยะเบิ่งบัด
เลี้ยวอีกก่อนย่อยาวเบรกแตะๆ
ไปบ่มีรถก็คือ
ไป
มีอยู่น่ะ
ไปบัดนี้ใส่โอ๊ยเนาะ
โอ้ยอยู่ไกลอยู่
อย่า
โอ๊ยเนา
ให้เพิ่น
อยู่ไกลเพิ่น
ะ
ให้เพิ่นไปก่อนเนาะ
เพิ่นอยู่ไกลอยู่เออให้เพิ่นไปก่อน
มอเตอร์ไซค์คือเต่านี่
พ่อเบิ่งทางนั้นมีรถบ่
เอาไปไป ไปไปพอไง
ทางนั้นน่ะ
ไปไปผ่าน
เจ้าของต้องหัดเบิ่งนำพร้อมกระจกน่ะกระจกหน้ากระจกหลัง
ค่อยๆค่อยๆเลี้ยวไปบ่ต้องเลี้ยวสุดไปคืนพวงมาลัยปล่อยเลยมือ มันพวงมาลัยมันสิคอยหมุนไปเองอัตโนมัติมันสิคอยกลับ
เบิ่งนำเด้ออย่าไปกินเลนเพิ่น
อ่ามันจะล็อกเองปั๊บไปเรื่อยไม่ต้องรีบ
บ่ต้องหักออกไปกลางเด้อลูก มันบ่มีเส้น
อันนี้มันอยู่กลางหรือบ่กลางอยู่พ่อ
เอาเราต้องกะระยะแหม
มันบ่มีเส้นเฮากะ
แม่เบิ่งบ่
มันบ่มี
ระยะเอา
เป็นเฮากะเอาบ่
เส้น เออ
เออกะระยะเอา นี่เบิ่งนี่เบิ่งกระจกทางตาชำเรื่องเบิ่งนี่ลูกนี่
อ๋อ
เนี่ยนี่ล่ะ
เบิ่งทางข้างนำว่ามันเหลือเท่าใด
ทางนั้นนำทางนี้นำ
ต้องเผื่อมอเตอร์ไซค์แล่น
ถ้ามีถ้ามันมีเส้นจราจรเนี่ยเฮาก็ใช้ใส่หางตาชำเลืองเบิ่งเอา ว่ารถอยู่เฮาขับอยู่ประมาณนี้เฮาสิอยู่กลางเลนบ่เดี๋ยวถ้ามันมีเส้นจราจรนี่พ่อสิบอกโฟกัสจุดโฟกัสว่ารถเฮาอยู่หม้องกลางหม้องใด
อิหยังเพิ่นคือแนมใส่ เลข
เพิ่น
เพิ่นแหน่
รถ
เพิ่นเพิ่น
ได้ทะเบียนเด้อน่ะ
แนม
แนมป้ายแดงเออ
เออ ป้ายทะเบียนเพิ่นนะ
บ่แม่นเพิ่นแหน่มันป้ายเลขออกมื้อคืนนี่
เออ
อือ
ไปเรื่อยๆ
รถมารถมา
ก็ค่อยค่อยอย่าไปกินเลนเพิ่นอย่าแล้วก็อย่าแอบขอก
รอ เปิดไฟฉุกเฉินเพื่อเฮานี่ไฟ
กะระยะ
เฮาขับไม่บ่
ฉุกเฉินจังซี่คือเฮาหับหัดขับใหม่ให้เพิ่นได้รู้จักว่าเฮาบ่ฟ้าว
อ๋อ เพิ่นสิได้บ่ด่าเฮา
เออ
อืม
ก็สิว่าคือขี่เล่นขี่หัวแท้สิว่าขวานิดๆนี่เบิ่งทางนี้เนาะเออนี่เส้นจราจร กลางบ่เนี่ยชำเรื่องคุณชำเรื่องพี่กลางบ่
ยังบ่กะ
ให้มันให้มันอยู่กลางๆอะเฮาก็
อย่าไปอยู่ทับ
จุดโฟกัสบาดนี้
หมายถึงว่า อย่าไปอยู่ทับเส้นเหลืองเดะ
จุดโฟกัสเส้นเหลืองเห็นบ่มันอยู่ซื่อใดซื่อใดของส่วนรถนั่นล่ะบาดแนมเบิ่งหางเฮาอยู่กลางบ่
อยู่กะ
นั่นล่ะนี่ล่ะคือจุดโฟกัสของเลยหนูเล็งเล็งตรงใดของส่วนรถส่วนหนึ่งอะให้สิมันตรงกับเส้นเหลืองเวลาขับขี่
อืม
แล้วหางตาชำเลืองเบิ่งสองข้างของกระจก นั่นล่ะคือตรงกลางรถน่ะจำไว้ว่ารถเจ้าของ เวลาขี่รถ นั่นล่ะคือส่วนว่าเฮาอยู่กลางเลนแล้วบ่ไปไสบ่ไปขวามเลนเพิ่น บ่จำเป็นต้องงวก
เอาคือบ่เหยียบจักเที่ย
ไปเรื่อยๆก่อนอย่าต้องฟ้าว
ยังเหยียบอยู่นี่แต่ว่าเหยียบช้าๆเอา
บ่
บ่จำเป็นต้องแงกหน้าไปเบิ่งเต็มหน้าเด้ใส่หางตาชำเลืองเอา อันนี้อันหนึ่งกระจกหลัง
กระจกหลังแนมบ่เห็นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนตอนหนูตอนหนูขับก็ยังค่อยปรับเอา
เวลาเจ้าของขับเองซะแท้ก็ต้องเอาลงมา
นี่พ่อครับมันสูง เวลาเขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสิแซงจังซี่เราก็จำใส่หางตาชำเลืองพ้อสัตว์จั่งซี้พ้องัวจั่งซี้ก็ระวัง
เขตชุมชน
ระวัง
เขตชุมชนก็คือเราก็ไปส่ำนี้ล่ะเราก็คอยอยู่
ไปไปไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ่เป็นหยัง
ไปก็เลยจ้า ไปก็เลยจ้าพูดได้ละ
ไปก่อนเลยเด้อครับถ้าฟ้าวหัดขับรถอยู่เพิ่นมี
มันมีรถอยู่
เออเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นอั่นอันนี้ก็รถไปก่อน
รถอยู่เพิ่นบ่สวนดอก
ขอโทษด้วยค่ะ
เราต้องหาสติกเกอร์มือใหม่หัดขับมาไว้
บ่เป็นหยัง
ติดไว้ทางหลัง
ไปพ้อทางเลี้ยวจั่งสิค่อยเลี้ยวไปเรื่อยๆ
อันนี้หนูซ้อมแล้วนะคะ ผู้หญิงซ้อมเสร็จแล้ว เหลือพี่นุกแบบว่างเนาะพ่อ
อืม
กว่าจะรอพี่ๆเสร็จกันเลย เอาเวลามาอันนี้ดีกว่าเพราะว่าจังน้อยกลับไปก็สิได้แก้เพลงแก้เพลง
แม่น หัด หัดขับรถไปนำ
เหลือเราก็เหลือเวลาอีกแค่สองมื้อนึงเนาะ อีกสองวันเราก็เดินทางแล้ว
ยังไม่ได้แกะเพลงเลย
เราไม่มีเวลา
ต้องแบ่งเวลา
เอออย่าออกมาจั่งซี้เด้อบักหล่าเราเราบ่ต้องหลบเขา
อย่าตื่นลูกอย่าตื่นลูก ใช้เวลาใช้สติเจ้าของอย่าตื่นอย่าตกใจ
เออ
บ่ได้ตื่นแต่ว่าเขาย่านเขามาสนแหม่เขาไม่
บ่บ่
บ่เขาก็เขาก็บ่ซนดอกเว้ยเห็นว่าก็ได้
ก่อนเขาสิออกมาเราก็สิแหนมเบิ่งซะก่อนอยู่
ไป เหยียบไปคันเร่ง
นี่เด็กบอกกับรถนี่
ไปอีกงั้นพ่อพ่อปากพ่อพ่อซอยนี้ก่อนไปพ่อกลับหน้าบ้านเพิ่นบ่อยากกลับ ต้องไปกลับตามซอยเอาลูก
ให้
มาอะไรเขาจับแบบนี้
ลูกกลับได้บ่ล่ะ
เออนั่นล่ะนั่นก็ได้คือต้องเก้ากับสิบสามในข้อสอบ
อะไร
เก้าในเก้ากับสิบสามนี่ล่ะมั้งประมาณใดนี่ล่ะ
เอาเก้าสิบสามคืออหย่าง
ประมาณนี้ล่ะแล้วแต่ถนัดคนขับอะแล้วแต่แต่ว่าในข้อสอบมันประมาณว่าเก้าหรือสิบสามนี่ล่ะสิบสามนาฬิกากับเก้านาฬิกา
ไปสอบไปสอบเองเด้อใบขับขี่
ต่อไปก็ขี่อยู่
นี่ไงเดินกลับกลับได้เด้อนี่
นี่เดี๋ยวพ่อกลับปะ
เดี๋ยวไปไปไป
ห่วยไปยังถามบ่มีรถ
กลับเลย
ง่วงมันเลยมาเหรอไปใช่ไหม
เอาสิเอาลูกไปกลับใส่
มันเลยซอยมันเหรอพี่อ๋อมีมันมีมันมีสระน้ำมันมีสระน้ำอันตราย
นั่นนี่นี่เข้าซอยนี่ก็ได้น้อยนี่บัดนั้น ไปถอยพุ่นก่อนพุ่นถอยดากเขานี่
นี่ปะ นี่
เออพุ่นเดินหน้าไปอีกก่อน
อ๋อมันไม่หลุมมันไม่หลุม
ไปเดินนะ
แม่
ใส่ โอ้ยหลุมก็น้อยเดียว
เอาวะ
เออกันพุ่นเดินหน้าไปซะก่อน
ไปถอยไปอีกหน่อยนึงไปอีกหน่อยนึงชิดซ้าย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 
ไม่ใช่นี่บ่
เออชิดซ้ายไปชิดซ้ายไปเวลาจะกลับรถน่ะคือชิดทางซ้ายไป
ลูกมันสิหักเด้อล่ะ สิหักพวงมาลัยเด้อล่ะ
ชิดไปอีกไปอีก
โอ้ยอย่าฝ่าเดินรถมาหายใจบ่อิ่ม
พอ พยายามดูรถไว้ก่อนมาเหยียบเบรกถอย ใส่เกียร์อ่านั่นแหละเพราะว่าที่คือฟังเสียงเดี๋ยวให้เพิ่นรถไปก่อน
อย่าฝ่าเด้อให้รถเพิ่นไปก่อนลูก
เดี๋ยวมีมอไซค์
อืม ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
ไป
คือเขากำลังสิถอยรถ
หมุนหมุนพวงมาลัยดูดูกระจกรถ
เขาต้องหมุนซ้ายหรือหมุนขวาพ่อ
หมุนซ้ายหมุนซ้ายนะพี่
รถรถไฟเปล่า
อ๋อ
ฝากช่องน้องฮักแพงลำเพลินบ่ Official บ่
เห็นไหม
ทางซ้ายหรือทางขวา
ช่องพ่อแม่
อ่า
น้องฮักแพงลำเพลิน
เดี๋ยวพอจะจับซอย
Official นำด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาทองมาแตะเบรกเด้อ